โพธิสถาน ข้าพเจ้าจะเล่านิทานก่อนพุทธกาลให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งก็มีสามเณรเดินทางไปกับอาจารย์ของตน ซึ่งเป็นพระอรหันต์ สามเณรนี้ได้ช่วยแบกถุงย่ามตามหลังอาจารย์ของตน ในระหว่างที่เดินทางนั้น สามเณรก็คิดตั้งปรารถนาต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในเวลาที่คิดก็เป็นสัมมาสัมพุทธะเพียงเท่านี้ อาจารย์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็เรียกเอาถุงย่ามมาถือไว้เสียเอง และให้สามเณรเดินนำหน้า ส่วนท่านก็เดินตามหลังมา เดินไปได้สักครู่หนึ่ง สามเณรก็กลับมาคิดว่า โอ้ พุทธภูมินั้นมนุษย์จะบรรลุนี้ไม่ใช่ของง่ายๆเลยนะ ต้องบำเพ็ญบารมีหลายอสงไขยแสนกัปเชียว และต้องเหนื่อยยากในการเวียนว่ายตายเกิดกว่าจะได้ตรัสรู้ธรรม ก็คิดท้อแท้ใจและปรารถนาเพียงอรหันตภูมิเท่านั้น ฝ่ายพระอรหันต์ผู้เป็นอาจารย์ก็เรียกสามเณรกลับมาถือย่ามตามหลังท่านอย่างเดิม พอเดินไปได้อีกสักครู่หนึ่ง สามเณรก็กลับมาคิดอีกว่า เราจะท้อถอยทำไม ไหนๆ เมื่อตั้งใจจะมุ่งต่อพระโพธิญาณแล้ว ก็สมควรที่จะอุตสาหะฟันฝ่าบรรลุให้ได้ จะได้โปรดสรรพสัตว์ได้อย่างกว้างขวาง จะปรารถนาเพียงอรหันตภูมิเพียงเอาตัวรอดทำไม เมื่อเณรคิดได้เช่นนี้ อาจารย์ก็กลับเรียกเอาย่ามมาถือและให้เณรเดินนำหน้า สามเณรผู้เป็นศิษย์ก็นึกสงสัย แปลกใจว่าทำไมอาจารย์ของเราถึงทำกลับไปกลับมาเช่นนี้ จึงถามอาจารย์ขึ้นว่า ท่านอาจารย์ทำเช่นนี้มีความประสงค์อย่างไรหรือ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลย ท่านอาจารย์ก็ตอบว่า เจ้าไม่รู้หรอกหรือ เมื่อเจ้าคิดปรารถนาต่อพระโพธิญาณ จิตของเจ้านั้นสูงยิ่งกว่าตัวเรา เราเป็นเพียงอรหันตภูมิ ถึงแม้จะเป็นผู้หมดอาสวะกิเลสก็จริงอยู่ แต่เจ้าเป็นปุถุชนธรรมดา หากมีปณิธานอันสูงเช่นนี้ จะผลิผลต่อการบรรลุพุทธภูมิในอนาคตกาล ในฐานะที่เราเป็นอรหันต์ เราจึงต้องเคารพผู้ที่มีปณิธานต่อพุทธภูมิให้เดินนำหน้า เณรผู้เป็นศิษย์ก็บอกว่า ข้าพเจ้าก็เป็นเพียงปุถุชนคนหนึ่ง แต่นี่ก็เพียงความตั้งใจเท่านั้นเอง ยังไม่ได้บรรลุอะไรสักหน่อยเลย ไฉนท่านอาจารย์จึงคิดไปเช่นนี้ ท่านอาจารย์ก็ตอบว่า อย่ามาดูแคลนในสิ่งที่เป็นเพียงความปรารถนา เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อใจเกิดขึ้น ธรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้น เมื่อใจดับลง ธรรมทั้งหลายย่อมดับลงด้วย อำนาจใจที่มุ่งต่อพระพุทธภูมิเพียงชั่วขณะจิต ก็จัดว่ายิ่งใหญ่มหาศาล เราจึงต้องเคารพไม่ให้เจ้าแบกถุงย่ามเดินตามหลังเรา สามเณรผู้เป็นศิษย์เมื่อได้ฟังดังนั้นก็เกิดความปิติและเปล่งวาจาประกาศความปรารถนาต่อพุทธภูมิในขณะนั้นสรุปหลักแห่งโพธิสัตว์ญาณ บำเพ็ญบารมี6ในวงเล็บเมตตา5ปัญญา1มีเมตตาจึงรู้จักการให้ทานบารมีโปรดตนีละโมบมีเมตตาจึงไม่เบียดเบียนศีลบารมีโปรดละเมิดทำลาย มีเมตตาจึงอดทนอดกลั้นขันติบารมีโปรดโทสะพยาบาทมีเมตตาจึงภาคเพียรสั่งสมธรรมวิริยะบารมีโปรดเกียจคร้านหย่อนยานมีเมตตาจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งฌานบารมีโปรดฟุ้งซ่าน มีปัญญาเป็นสัมมาอริยมรรคโปรดความโง่เขลาเมามัว สั่งสมทุกบารมีบนพื้นฐานแห่งปัญญาพิสุทธิ์ละชั่วทำดีศรัทธามั่นในจตุสรณะในวงเล็บครุจารย์พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ละชั่วทำดีเอกจิตภาวนาพระพุทธะในวงเล็บฌานพิสุทธิ์ละชั่วทำดีปัญญาพิสุทธิ์ในสัมมาอริยมรรคพระโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญบารมี6ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์มีอยู่3ข้อใหญ่คือ 1. มหาปรัชญาหรือปัญญาอันยิ่งใหญ่หมายความว่าจะต้องเป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรมไม่ตกเป็นทาสของกิเลส 2. มหากรุณาหมายความว่าจะต้องเป็นผู้มีจิตกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายอย่างปราศจากขอบเขตพร้อมที่จะสละตนเองเพื่อช่วยสัตว์ให้พ้นทุกข์ 3. มหาอุบายหมายความว่าพระโพธิสัตว์จะต้องมีวิธีการชาญฉลาดในการแนะนำอบรมสั่งสอนผู้อื่นให้เข้าถึงสัจธรรมคุณสมบัติทั้ง3ข้อนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานข้อแรกเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม ส่วนข้อหลัง2ข้อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นพวกเราได้มาศึกษาธรรมะณวัชระโพธิสถานมงคลทันในบางคนก็นับเวลาเป็นปีๆที่ได้รู้จักกันมาเจตนาในการสร้างสถานที่แห่งนี้ให้มาร่วมใจกันมาปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้ทุกคนได้บรรลุมรรคผลนิพพานและช่วยกันนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันจึงเป็นสถานที่เพาะหน่อเนื้อพุทธางกูรเรียกว่าโพธิสถาน ดังที่ได้กล่าวมาในเรื่องโพธิสัตว์ภูมิ ให้พวกเราเรียนรู้เข้าใจและเข้าถึงกันทุกๆคน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถปลูกโพธิจิตลงไปในจิตใจพวกเราได้ทุกๆคน เพราะว่าท่านไม่ได้เพียงแต่มาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมณกาลเวลาสมัยปัจจุบัน ท่านทำมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต